จินตนาการว่าคุณเป็นคนดังระดับสูง หน้าตาของคุณเป็นที่รู้จักในหลายรายการโทรทัศน์ และละครที่ได้รับความนิยมทั่วโลก มีผู้คนจำนวนมหาศาลที่ชื่นชอบคุณ แต่จู่ๆ คุณกลับต้องเผชิญกับเหตุการณ์อื้อฉาวที่บ้าคลั่ง จนเหมือนเรื่องในเทพนิยายที่มืดมน คุณสร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมา แต่กลับต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้คุณสูญเสียศักดิ์ศรีและความปลอดภัยของคุณ ตอนนี้ลองจินตนาการว่าคุณป่วย และแทนที่ตัวแทนของคุณจะช่วยให้คุณหายดีด้วยการรักษาทางการแพทย์ที่เหมาะสม กลับต้องเรียกคนที่มีความสามารถในการขับไล่ปีศาจมา ใช่แล้ว คุณได้ยินถูกแล้ว คนขับไล่ปีศาจ เรื่องราวนี้อาจฟังดูเหมือนเรื่องแต่ง แต่เป็นความจริงที่ช็อกโลกที่ Zhao Lusi หนึ่งในดาราที่สว่างที่สุดของจีนต้องเผชิญ นักแสดงสาวที่กลายเป็นชื่อที่คนทั่วบ้านทั่วเมืองรู้จัก จากการแสดงที่ยอดเยี่ยมในละครอย่าง The Romance of Tiger and Rose และ I Hear You ตอนนี้กลายเป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งที่ไม่สามารถจินตนาการได้ Zhao Lusi ชื่อนี้เป็นที่รู้จักของคนนับล้าน เด็กสาวที่ชนะใจคนด้วยเสน่ห์ที่ไร้เดียงสา และทักษะการแสดงที่แข็งแกร่ง แต่โลกของเธอกลับถูกพลิกผันอย่างสิ้นเชิง แต่เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องอื้อฉาวหรือดราม่าส่วนตัว มันมืดมนกว่านั้นมาก เมื่อ Zhao Lusi ป่วย สิ่งที่เธอต้องการมากที่สุด ก็คือการดูแลทางการแพทย์ที่เหมาะสม กลับกลายเป็นสิ่งสุดท้ายที่เธอได้รับ แทนที่จะเป็นหมอ ตัวแทนของเธอกลับนำอาจารย์มาทำพิธีขับไล่ปีศาจ ใช่แล้ว คุณได้ยินถูกแล้ว คนขับไล่ปีศาจ มันเป็นทู 2025 และนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าช็อกใจมาก คุณอาจสงสัย ทำไม Zhao Lusi นักแสดงที่มีชื่อเสียงและแฟนคลับมากมาย ถึงต้องเผชิญกับสิ่งที่ไร้สาระเช่นนี้ เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง มันเป็นอุตสาหกรรมที่ควบคุมคนในวงการอย่างเข้มงวด ถึงขนาดที่เรื่องสุขภาพที่สำคัญกลับถูกมองข้าม และแทนที่จะเป็นการรักษาทางการแพทย์ กลับมีการผลักดันความเชื่อทางจิตวิญญาณ ใส่คนที่ต้องการความช่วยเหลือทางการแพทย์อย่างเร่งด่วน ในไม่กี่นาทีข้างหน้า เราจะเปิดเผยรายละเอียดที่ช็อกโลกเกี่ยวกับวิธีที่ Zhao Lusi ถูกบังคับให้เข้าสู่พิธีขับไล่ปีศาจแปลกประหลาดนี้ นี่คือเรื่องของการเอาเปรียบ การควบคุม และระยะทางที่น่าขยะแขยง ที่บางตัวแทนอาจไปถึง เพื่อรักษาการควบคุมดาราของพวกเขา แต่ที่สำคัญกว่านั้น มันคือเรื่องของความกล้าหาญ ความยืดหยุ่น และวิธีที่เสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง สามารถเปลี่ยนแปลงระบบได้ Zhao Lusi เป็นที่รู้จักด้วยบุคลิกที่สดใส ความงามที่ไร้ที่ติ และทักษะการแสดงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เธอกลายเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ อย่างรวดเร็ว โดยสามารถดึงดูดใจผู้ชมทั่วประเทศจีนและระดับนานาชาติ ด้วยการแสดงในละครประวัติศาสตร์และรักโรแมนติก การเติบโตในวงการบันเทิงของเธอเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก ซึ่งทำให้ข้อกล่าวหาต่อมาดูช็อกมากยิ่งขึ้น เธอเป็นตัวแทนของความสำเร็จที่ทุกคนมองหา โดยได้สร้างชื่อเสียงจากบทบาทที่เป็นที่รักมากมาย Zhao Lusi ถูกวางตัวให้เป็นหนึ่งในดาราที่ใหญ่ที่สุดของยุคเธอ แต่หลังจากที่เธอป่วย ตัวแทนของเธอกลับแสดงพฤติกรรมที่ทำให้คนสงสัยมากขึ้น แทนที่จะพาเธอไปโรงพยาบาล ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนที่มีปัญหาสุขภาพต้องการ ตัวแทนกลับเลือกเส้นทางที่ไม่ปกติและขัดแย้ง นักแสดงสาวที่ป่วยจากโรคที่ดูเหมือนว่า ต้องการเพียงการวินิจฉัยและใบสั่งยาที่ง่าย กลับถูกส่งไปหาผู้ที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ มันถูกกล่าวหาว่าตัวแทนได้เรียกอาจารย์ที่อ้างว่ามีความสามารถในการรักษาผ่านการปฏิบัติทางจิตวิญญาณ มาใช้พิธีขับไล่ปีศาจแทนการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ การตัดสินใจแปลกประหลาดนี้ทำให้เกิดการโต้เถียงในสังคม ผู้ชมและนักวิจารณ์ต่างก็ช็อก ที่ตัวแทนซึ่งรับผิดชอบในการจัดการนักแสดงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคนหนึ่งของจีน เลือกสิ่งที่ไร้สาระเช่นนี้ได้อย่างไร ตัวแทนซึ่งเป็นองค์กรที่สร้างมาเพื่อจัดการและส่งเสริมอาชีพของคนที่มีความสามารถ กลับตัดสินใจในสิ่งที่อันตรายและไร้ความรับผิดชอบอย่างยิ่ง การเปิดเผยว่า Zhao Lusi ถูกบังคับให้ทำพิธีขับไล่ปีศาจแทนที่จะได้รับการรักษาทางการแพทย์ทำให้แฟนของเธอไม่อยากเชื่อเลย สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่า คือตัวแทนที่เธอไว้ใจในอาชีพของเธอ อเล็กเชลีผลักดันเธอเข้าสู่สถานการณ์นี้ เมื่อคนหนึ่งป่วย เป็นเรื่องธรรมดาที่จะหันไปหาผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ ที่ได้รับการฝึกฝนเพื่อวินิจฉัยและรักษาโรค แต่แทนที่ Zhao Lusi จะพบว่าตัวเองถูกบอกว่าอาการป่วยของเธอไม่ได้เกิดจากร่างกาย แต่เป็นเรื่องทางจิตวิญญาณ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย นี่คือการดูหมิ่นห้าสุขภาพ ความปลอดภัย และความเป็นอยู่ของเธอ แฟนของเธอเริ่มตั้งคำถามอย่างรวดเร็ว ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ตัวแทนของเธอซึ่งเป็นองค์กรเดียวกันที่ช่วยผลักดันอาชีพของเธอ กลับตัดสินใจในสิ่งที่ประมาทและทำลายล้างเช่นนี้ได้ยังไง มันไม่ใช่แค่เรื่องของการสื่อสารผิดพลาด แต่มันคือการเพิกเฉยต่อสุขภาพและสิทธิชอบธรรมของ Zhao Lusi อย่างสิ้นเชิง ในสายตาของสาธารณะ คนดังมักจะถูกมองว่าไม่มีวันพลาด พวกเขาปรากฏตัวบนหน้าจอ ยิ้มรับรางวัลและใช้ชีวิตที่ดูเหมือนไกลจากปัญหาของคนธรรมดามาก แต่เบื้องหลังกล้อง พวกเขามักจะถูกกดดันให้ต้องตอบสนองต่อความคาดหวังที่เป็นไปไม่ได้ ถูกบังคับให้รักษาภาพลักษณ์และถูกกดดันให้ทำตามคำร้อง ที่บางครั้งอาจทำให้สุขภาพและความเป็นอยู่ของพวกเขาเสียหายสำหรับ Zhao Lusi นี่คือคำเตือนที่ปวดใจว่า ความดังไม่ได้ปกป้องคุณจากอันตราย ไม่ว่าคุณจะได้รับความนิยมและเป็นที่รักมากแค่ไหน คุณยังคงมีความเสี่ยงที่จะถูกเอาเปรียบและถูกล่วงละเมิด โดยเฉพาะเมื่อคุณต้องพึ่งพาอุตสาหกรรมที่มีอำนาจที่มุ่งเน้นผลประโยชน์ทางการเงินเหนือสิ่งอื่นใด เมื่อเราพูดถึงประสบการณ์ของ Zhao Lusi เราไม่ได้พูดถึงเพียงเหตุการณ์เดียวในชีวิตของคนดัง นี่เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่ใหญ่กว่าในวงการบันเทิง ที่ดารามักถูกมองว่าเป็นสินค้าไม่ใช่มนุษย์ เบื้องหลังความโดดเด่นและการปรากฏตัวบนพรมแดงที่สวยงาม คือโลกที่เต็มไปด้วยการเอาเปรียบ สัญญาที่มักจะเป็นการควบคุม และการตัดสินใจที่มุ่งเน้นทำเงินให้ได้มากที่สุด แทนที่จะดูแลสุขภาพของคนในวงการ วงการบันเทิงเป็นที่รู้กันว่ามีความต้องการอย่างต่อเนื่อง โดยคนดังมักจะต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างไม่หยุดยั้งจากทุกด้าน แฟนๆ สื่อ และที่สำคัญที่สุด ตัวแทนของพวกเขา ตัวแทนเหล่านี้ซึ่งควรจะปกป้องและสนับสนุนคนในวงการ กลับมักทำอย่างตรงกันข้าม โดยมุ่งเน้นที่ผลกำไรมากกว่าคนสำหรับดาราหลายคน ค่าตอบแทนจากความดัง คือการถูกควบคุมโดยตัวแทนที่กำหนดไม่เพียงแต่ตารางงานของพวกเขา แต่ยังรวมถึงชีวิตส่วนตัวของพวกเขาด้วย เหตุการณ์นี้กับ Zhao Lusi ไม่ใช่กรณีที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว ดาราหลายคนต้องเผชิญกับปัญหาเดียวกัน ที่พวกเขาถูกบังคับให้ทำสัญญาที่ไม่ดี ต้องเผชิญกับการเอาเปรียบทางการเงิน หรือมีชีวิตส่วนตัวถูกควบคุมเพื่อภาพลักษณ์สาธารณะที่ดี Zhao Lusi ความกล้าหาญของเธอในการพูดออกมาเป็นแหล่งแสงสว่างสำหรับคนอื่น ๆ ที่อาจตกอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายกัน และกลัวที่จะพูดออกมา เพราะกลัวว่าจะทำลายอาชีพของพวกเขา นี่คือจุดที่ความแข็งแกร่ง และความกล้าหาญของ Zhao Lusi ปรากฏให้เห็น เธอเลือกที่จะพูดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอ โดยรู้ว่าผลที่ตามมาอาจกว้างขวาง การตัดสินใจของเธอที่จะเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมของเธอ เป็นคำแถลงที่ทรงพลังต่อวงการ แสดงให้เห็นว่าไม่มีใครควรต้องประนีประนอมสุขภาพของตนเองเพื่อชื่อเสียงหรือผลประโยชน์ เรื่องราวของเธอเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนว่า หลังจากใบหน้าที่เราเห็นบนหน้าจอ ดาราคือมนุษย์ที่มีความรู้สึก ปัญหาและความเปราะบาง ความกดดันในการรักษาภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ อาจเป็นเรื่องที่หนักหนา และการปฏิบัติที่พวกเขาได้รับจากผู้ที่ควบคุมอาชีพของพวกเขาอาจเป็นอันตรายได้
เรื่องราวของ Zhao Lusi ได้รับการตอบรับอย่างลึกซึ้งจากแฟนๆทั่วโลกทำให้เกิดการอภิปรายและถกเถียงเกี่ยวกับการปฏิบัติต่อคนดังในวงการบันเทิง คำถามที่หลายคนถามและอย่างถูกต้องก็คือ ไม่ว่าคนดังจะมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จเพียงใด พวกเขามีอิสระจริงหรือพวกเขาเป็นเพียงหมากในมือของตัวแทนที่มีอำนาจ เมื่อเรามองไปที่สถานการณ์ของ Zhao Lusi มันไม่ใช่แค่เรื่องของประสบการณ์ของคนหนึ่ง มันเกี่ยวกับปัญหาระบบที่ใหญ่กว่านั้น ที่ส่งผลกระทบต่อผู้คนมากมาย ที่ตกอยู่ในอำนาจของผู้ที่ควบคุมอาชีพของพวกเขา เหตุการณ์นี้ได้เปิดประเด็นการพูดคุย เกี่ยวกับอำนาจระหว่างคนดัง และตัวแทนของพวกเขา และมันเป็นสิ่งที่ไม่อาจละเลยได้ ในฐานะที่เราเป็นแฟน ผู้ชม และผู้บริโภคในวงการบันเทิง เรามีตำแหน่งที่ไม่เหมือนใครในบทสนทนานี้ การสนับสนุนและข้อเสนอแนะของเราสามารถผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญได้ โดยการเข้าร่วมการอภิปราย และแสดงความคิดเห็นของเรา เรามีอำนาจในการมีอิทธิพลต่อวงการ และสนับสนุนการปฏิบัติที่ดีกว่าต่อคนดัง การสนับสนุนที่ Zhao Lusi ได้รับจากแฟนๆของเธอ มีบทบาทสำคัญในการนำความสนใจมาที่ปัญหานี้ และกระตุ้นให้เกิดการสนทนาเกี่ยวกับความจำเป็นในการปฏิรูป สิ่งสำคัญคือการจดจำว่าเสียงของเรามีค่า เมื่อเราพูดออกมาเกี่ยวกับการปฏิบัติที่เราเห็นว่าไม่เหมาะสม เราส่งข้อความที่ชัดเจนถึงผู้มีอำนาจว่า เราต้องการสิ่งที่ดีกว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการสนับสนุนคนดังคนเดียว แต่มันคือการยืนหยัดเพื่อสิทธิและศักดิ์ศรีของทุกคนในวงการ การอภิปรายที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ของ Zhao Lusi เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังรวมของแฟนๆ สื่อสังคมออนไลน์ มีบทบาทสำคัญในการขยายการพูดคุยเหล่านี้ทำให้ผู้คนจากทุกสาขาอาชีพมารวมตัวกัน เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนแปลง #JusticeForZhaoLusi และขบวนการที่คล้ายกัน ได้นำความสนใจทั่วโลกมาที่ปัญหานี้ทำให้เกิดแรงกดดันต่อตัวแทนในการพิจารณาปฏิบัติของพวกเขา และปฏิบัติต่อคนในวงการด้วยความเคารพที่พวกเขาควรได้รับ ในฐานะที่เราเป็นผู้ชมและแฟนคลับ เรามีหน้าที่ในการเรียกร้องให้วงการนี้รับผิดชอบ นี่หมายถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับพลวัตที่เกิดขึ้น การเข้าใจความท้าทายที่คนดังเผชิญ และสนับสนุนนโยบายที่ปกป้องสุขภาพ และความเป็นอยู่ของพวกเขา โดยการทำเช่นนี้ เราสามารถช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่มีจริยธรรม และสนับสนุนสำหรับทุกคนที่นำความสุขและแรงบันดาลใจมาสู่ชีวิตของเรา หนึ่งในสิ่งที่ทรงพลังที่สุดที่เราสามารถทำได้ก็คือ การมีส่วนร่วมในการสนทนาที่มีความหมายกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการคุยเรื่องนี้กับเพื่อน หรือการแบ่งปันข้อมูลบนโซเชียลมีเดีย หรือการมีส่วนร่วมในชุมชนแฟนคลับ ทุกการกระทำมีความสำคัญ โดยการเพิ่มความรับรู้และส่งเสริมให้ผู้อื่นเข้าร่วมการสนทนา เราสามารถมีส่วนร่วมในเคลื่อนไหวที่ให้ความสำคัญต่อสิทธิและความเป็นอยู่ของคนดัง อีกสิ่งหนึ่งก็คือ การรับรู้บทบาทของสื่อในการสร้างความรับรู้ของสาธารณะ เรื่องราวที่ถูกเล่า วิธีที่มันถูกจัดกรอบ และเนื้อหาที่สร้างขึ้นมาทั้งหมด มีอิทธิพลต่อวิธีที่เรามองวงการบันเทิง และการปฏิบัติของมัน โดยการเรียกร้องให้มีการรายงานข่าวที่มีความรับผิดชอบ และมีจริยธรรมมากขึ้น เราสามารถช่วยให้เสียงของคนดังได้รับการยอมรับและเคารพ ขณะที่เรายังคงสะท้อนถึงการเดินทางของ Zhao Lusi ขอให้จดจำการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องการเริ่มต้นจากเรา โดยการยืนหยัดร่วมกันและสนับสนุนซึ่งกันและกัน เราสามารถช่วยสร้างโลกที่คนดังได้รับการปฏิบัติด้วยศักดิ์ศรี และความเคารพที่พวกเขาควรได้รับ เมื่อเราสรุปการอภิปรายนี้ ขอให้จดจำข้อความแห่งความหวัง ความยืดหยุ่นและการเสริมพลังที่การเดินทางของ Zhao Lusi เป็นตัวแทน ถึงแม้จะเผชิญกับเหตุการณ์ที่ทำลายคนจำนวนมาก เจ้าเลือกที่จะยืนยัน พูดออกมาและคืนสิทธิ์ในเรื่องราวของเธอ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความทุกข์ทรมาน แต่มันคือเรื่องของความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นที่ไม่น่าเชื่อ การไลฟ์สดล่าสุดของ Zhao Lusi เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการอาชีพของเธอ ในโลกที่การรับรู้ของสาธารณะสามารถถูกเปลี่ยนแปลงได้ง่าย จากเรื่องอือฉาวและความขัดแย้ง ความสามารถของเจ้าในการกลับมาอย่างมีชัย และขายสินค้าในแค่นาทีเดียว เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งของเธอ และการสนับสนุนที่ไม่หยุดยั้งจากแฟนๆของเธอ การกลับมาครั้งนี้เป็นการย้ำเตือนให้เรารู้ว่าการล้มเหลวไม่ได้กำหนดเรา สิ่งที่สำคัญคือ เราตอบสนองต่อมันอย่างไร ผลกระทบของการกลับมาของ Zhao Lusi มีความลึกซึ้งอย่างยิ่ง มันไม่ใช่แค่ชัยชนะส่วนตัวสำหรับเธอ แต่มันเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง และการเสริมพลังให้กับทุกคนที่เคยรู้สึกถูกทำให้เงียบหรือถูกมองข้าม เรื่องราวของเธอแสดงให้เห็นว่า แม้แต่กับความท้าทายอย่างมาก ก็ยังสามารถลุกขึ้นและประสบความสำเร็จ Zhao's Journey เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังที่เปลี่ยนแปลงของความยืดหยุ่น และพลังของจิตใจมนุษย์ ช่วงเวลาแห่งชัยชนะนี้ไม่ใช่แค่การกลับมา แต่เป็นการเฉลิมฉลองความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น และความสามารถในการเอาชนะอุปสรรค การเดินทางของ Zhao Lusi เป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคน ย้ำเตือนให้เรารู้ว่าเราสามารถลุกขึ้นเหนือความท้าทายของเราเองได้ และกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น Zhao's Journey เป็นการเรียกร้องให้เราโอบกอดความแข็งแกร่งของเราเอง สนับสนุนซึ่งกันและกัน และไม่เคยหมดหวัง ไม่ว่าการเดินทางจะยากลำบากสักเท่าไหร่ นอกจากนี้ ประสบการณ์ของ Zhao Lusi ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของชุมชนและระบบการสนับสนุน ความรักและกำลังใจที่แฟนๆของเธอแสดงออกมา มีบทบาทสำคัญในเส้นทางของเธอ เป็นการเตือนให้เรารู้ว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียวในความทุกข์ทรมานของเรา และการขอความช่วยเหลือและการสนับสนุนสามารถสร้างความแตกต่างได้ เมื่อเราสรุปการอภิปรายนี้ ขอให้จดจำว่าทุกคนมีศักยภาพในการสร้างผลกระทบในทางบวก ไม่ว่าสถานการณ์ใด ๆ เรื่องราวของ Zhao Lusi เป็นการเรียกร้องให้ทุกคนยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง สนับสนุนผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ และสนับสนุนโลกที่ทุกคนสามารถเติบโตได้ นี่คือการเรียกร้องให้เราโอบกอดความแข็งแกร่งของเราเอง สนับสนุนผู้อื่น และสร้างวัฒนธรรมแห่งความเห็นอกเห็นใจ และความยืดหยุ่น ในท้ายที่สุด การเดินทางของ Zhao Lusi ไม่ใช่แค่การกลับมา แต่เป็นข้อความแห่งความหวัง การเสริมพลัง และจิตวิญญาณของมนุษย์ที่ไม่หยุดนิ่ง นี่คือการเตือนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าความท้าทายที่เราต้องเผชิญคืออะไร เรามีพลังในการเอาชนะและประสบความสำเร็จ ขอให้เราพาข้อความนี้ไปข้างหน้า และใช้มันเป็นแสงสว่างในชีวิตของเราเอง และในชีวิตของผู้อื่น